สวัสดีครับเพื่อนๆที่คิดถึงทุกๆท่าน คนซ่อมรถปลูกผักนะ มาดูมะนาวทูลเกล้ากัน รอบนี้ติดลูกไม่เยอะนะครับ วันนี้วันที่ หก เดือนสี่พศหกหกนะ เหมือนกับว่าเขาจะออกลูกอยู่เรื่อยๆครับ นี่ชุดใหม่นะในแต่แค่นี้แล้วชุดใหม่มีเล็กมีใหญ่นะแต่ไม่ค่อยเยอะนะเพื่อนๆแต่น้ำเขาเยอะเมล็ดไม่มีเลยทูลเกล้ารอบที่แล้วได้ประมาณ เจ็ดสิบลูกได้มั้งเพื่อนๆทานไปหมดแล้ว ก็เปรี้ยวอร่อยดีนะ รอบนี้ได้ได้ไม่เยอะ แล้วแต่เขานะว่าเขาจะให้เราเยอะหรือน้อย ตอนนี้ไม่มีเสียง ขุดเจาะท่อเดี๋ยวเดี๋ยวก็น่าจะมีเสียงเครื่องจักรอีก ทูลเกล้าทูลเกล้าไร้เมล็ด ไม่ได้ลงคลิปหลายวันคิดถึงเพื่อนๆจังเลยครับ มีเล็กมีใหญ่นะ ยังอยู่กันครบนะเพื่อนๆสบายดีกันทุกคนนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ถ้ามีเวลาก็ลองปลูก พืชผักต้นไม้ดูนะเพื่อนๆ ส่วนข้างล่างนี่ก็ให้ยะให้ฟางไม่ใช่หญ้าขอโทษที่ให้ฟาง เพื่อให้ดินเขาชื้นไม่งั้นดินเขาจะแห้งไวมากเลยตอนนี้หน้าร้อนนะ ให้ฟางเขานะคุมฟางไว้หนาๆหน่อยสัก เนี่ยขนาดนี้ครับเพื่อนๆ แถวนี้พอดี ใกล้เขาทำนากันอยู่เขาก็มีฟางอัดก้อนขายนะ เดี๋ยวถ้าเขาลูกใหญ่แล้วผมจะอัปเดตให้ดูใหม่นะจะ ตัดมาชิมสดๆให้ดูเลยนะว่ามันเปรี้ยวอร่อยไหม รอบนี้อาจจะได้น้อยหน่อยเหมือนว่าเขาออกดอกตลอดนะครับออกเรื่อยๆแล้วแต่ว่า ติดหรือไม่ติดเนี่ยร่วง ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคนซ่อมรถปลูกผักนะ คิดถึงทุกคนนะครับ ถึงไม่ได้ลงคลิปก็คิดถึงนะเลยต้องมาทำคลิปไม่งั้นจะได้ มี เพื่อนอยู่ตลอดไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนหาย นี่เล็กนิดเดียวนะเวลาเล็กนิดเดียวเอง นิ้วก้อยเห็นไหมเพื่อนๆ ขอบคุณและสวัสดีครับ